ไปต่อกันที่สุราษฎร์ธานีนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ได้มีการลงพื้นที่นะคะ ประชุมวิชาการความสำเร็จการขับเคลื่อนการจัดการอาชีวศึกษา พร้อมมอบนโยบายนะคะ ผู้บริหารอาชีวศึกษาทั่วประเทศค่ะ ที่ห้องประกายเพชร โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ร่วมประชุมวิชาการสำเร็จการขับเคลื่อนการจัดการอาชีวศึกษาปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีนายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยบุคลากรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากว่า 700 คนจากทั่วประเทศเข้าร่วมสำหรับการจัดประชุมในครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอถึงความสำเร็จของการขับเคลื่อนการจัดการอาชีวศึกษาในปีพุทธศักราช 2566 และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดกระบวนการทำงาน รวมทั้งรับทราบนโยบายและจุดเน้นการปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เน้นย้ำนโยบายเรียนดีมีความสุขว่ามีหลักในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาใน 2 ประเด็นใหญ่ คือการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา และการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง รวมถึงการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเรื่องการใช้เงินและการเก็บออม จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะได้พบปะพูดคุยกับนักศึกษาและบุคลากรพร้อมเยี่ยมชมบูธนิทรรศการในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา และได้ลงพื้นที่ต่อไปยังโรงเรียนเทคนิคสุราษฎร์ธานี เพื่อเยี่ยมชมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาอาชีวศึกษา และนิทรรศการความสำเร็จ โดยมีผลงานของนักเรียนได้รับรางวัลระดับนานาชาติมากมายค่ะ